สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำกระทงใบตองแบบสี่มุมนะคะ กระทงสี่มุมแบบนี้นะคะ จะไม่เหมือนกระทงห่อหมก กระทงห่อหมกสี่มุมก็จะไปอีกแบบหนึ่ง อันนี้จะเป็นกระทงสี่มุมอีกแบบหนึ่งนะคะ มาดูวิธีการทำกันเลยจ้า อันดับแรกนะคะ อันดับแรกให้เตรียมใบตอง ใบตองที่เราใช้ควรตัดค้างคืนไว้หรือไม่ก็ตัดแต่แล้วผึ่งแดดนะคะ วัดความกว้างหกนิ้วค่ะ วัดความกว้างหกนิ้ว พอวัดความกว้างได้หกนิ้วก็ฉีกใบตองออกมาตามแบบของเราเลยนะคะ หลังจากที่เราวัดใบตองอย่างนี้เสร็จแล้วใบตองนะคะ ปลายมันจะไม่เท่ากัน เราก็ตัดส่วนปลายให้ตรงๆ ใช้นิ้วขีดหรือใช้อะไรขีดก็ได้เป็นสัญลักษณ์ไว้นะคะ ให้ปลายมันตรงก่อนนะคะ ตัดแต่งปลายให้ตรงก่อน หลังจากนั้นวัดด้านข้าง ด้านข้างก็วัดเข้ามา ความยาวก็หกนิ้วเช่นกันค่ะ หกนิ้วนะคะ ขีดไว้นะคะ ให้เป็นรอย เสร็จแล้วกรรไกรนะคะ ตัดเลยค่ะ หลังจากตัดเรียบร้อยแบบนี้แล้วนะคะ เราจะพับ พับใบตองนะคะ เช็คให้เป็นรูปเหลี่ยมเท่าๆกัน วิธีการพับคือเหมือนกับเราพับกระดาษทั่วๆไปนะคะ พับใบตองให้เป็นสามเหลี่ยมแบบนี้ พับเสร็จแล้วเอามือกรีดใบตองให้เป็นรอยนะคะ ให้เป็นรอยพับ ค่ะ ส่วนไหนที่เกินแล้วก็ตัดออก ตัดแต่งออกตามแบบเลยนะคะ เพื่อที่มันจะได้เท่ากัน พอพับเสร็จแล้วพับอีกด้านหนึ่งเป็นรูปสามเหลี่ยมเช่นกันค่ะ พับเสร็จแล้วก็มือกรีดไว้ให้เป็นรอย หลังจากได้มือกรีดเป็นรอยแบบนี้เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปค่ะให้พับมุม พับมุมให้ปลายแหลมๆมาอยู่จุดกึ่งกลางนะคะ จุดกึ่งกลางที่เราพับเอาไว้นะคะแต่ที่เราพับจะมีจุดกึ่งกลางเป็นรอยตัดอยู่นะคะ พับรีดแบบนี้ กรีดให้เป็นรอยค่ะ กรีดให้เป็นรอยแล้วเราก็กลับมาทางด้านนี้ อีกด้านหนึ่งก็พับมุมเข้ามาเช่นกัน อ่า พับมุมตามนี้เลยนะคะ แล้วก็กรีดนะ กรีดด้านข้างให้ให้ใบตองเป็นรอยพับ ถ้าใบตองมันกรอบนะคะ มันจะกรีดไม่ได้ เพราะนั้นใบตองต้องนิ่ม เพราะนั้นเราถึงบอกว่าถ้าตัดมาแล้วควรจะผึ่งแดดให้ใบตองนิ่มนะคะ อ่า กรีดเป็นรอยแบบนี้เลยค่ะ ต่อไปขั้นตอนต่อไปนะคะ หลังจากที่เราพับได้รอยแบบนี้เสร็จแล้ว เราจะพับด้านข้าง พับด้านข้างเข้ามาให้อยู่กึ่งกลางนะคะ กึ่งกลางรอยพับ จุดกึ่งกลางจุดแหลมๆเมื่อสักครู่นี้นะคะ พับด้านหนึ่ง พอพับด้านนี้เสร็จแล้วนะคะ พับด้านนี้อีกเหมือนกันค่ะ พับให้มันบรรจบกันตรงกลาง บรรจบตรงกลางแบบนี้นะคะ ขยับนะคะ ปรับให้มันเท่ากันทั้งสองข้าง แบบนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วก็กรีดใบตองให้เป็นรอยทั้งสองข้างนะคะ อ่านี่คืออันที่หนึ่ง เสร็จแล้วหมุนด้านนะคะ หมุนด้านกลับด้านนะคะ กลับด้านมาพับ พับอีก พับอีกฝั่งหนึ่ง พับด้านนี้บ้าง พับให้อยู่ตรงกลางเช่นกันค่ะ พับอยู่ตรงกลาง นะคะ เสร็จแล้วก็พับด้านนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ให้อยู่ตรงกลางเช่นกันค่ะ ขยับให้มันเท่าๆกันนะคะ พับแล้วเราก็รีดใบตองเหมือนเดิม ให้เท่ากันลักษณะแบบนี้ โอเคแล้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็คลี่ใบตองออกมา เราก็จะได้รูปลักษณะแบบนี้ มุมตรงนี้นะคะ เราพับลงไป แล้วก็พับตรงกลางมุมอีกครั้งหนึ่ง อ่า นะคะ แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ใช้แม็กนะคะ ให้เป็นมุมแบบนี้ ใช้แม็กเย็บค่ะ ใช้แม็กเย็บ ถ้าใครไม่ใช้แม็กจะใช้เข็มกลัดก็ได้ แต่บางครั้งสมัยนี้เข็มกลัดมันหายากนะคะ เราก็ใช้แม็ก แต่บางคนบอกกลัวแม็กหล่นใส่อาหารนะคะ ถ้าเราเย็บแน่นแบบนี้ไม่ต้องกลัวค่ะ ไม่หล่น อ่า มุมอย่างคะ อ่า พับให้ดูชัดๆ พับลงไปนะคะ แต่แล้วก็พับมุม นะคะ พับมุมแหลมๆ พับกึ่งกลางมุม นะคะ เสร็จแล้วเราก็เย็บ วิธีพับมุมให้ท่านให้ท่านสังเกตนะคะ มุมมันจะเป็นรูปน้ำแหลมสามเหลี่ยมแบบนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็จะเป็นรอยพับอยู่ตรงหัวแม่มือด้านใน แล้วก็พับกลับลงไป แล้วก็พับทบแบบนี้เลยนะคะ เหมือนกับเราพับกระดาษเป็นมุมอยู่แล้วนะคะ ใบตองเมื่อสักครู่นี้เราพับไว้มันจะเป็นเป็นรอยรอยพับใบตองอยู่แล้ว มันจะพับง่าย อ่ะ นี่เหลือมุมสุดท้ายเห็นไหมคะ เป็นรูปมุมสามเหลี่ยมพับง่ายนะคะ เห็นชัดๆ อันนี้นะคะ มุมที่สี่แล้วนะคะ หลังจากเราเย็บมุมที่สี่เสร็จแล้วนะคะ เราจะได้กระทงลักษณะแบบนี้นะคะ ก้นก็เป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้ค่ะ อ่า ข้างในก็เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ใส่อาหารชนิดไหนก็ได้ ถ้าต้องการขนาดใหญ่เราก็เพิ่มความกว้างของใบตอง ถ้าต้องการขนาดเล็กนะคะ เราก็ลดสัดส่วนของความกว้างใบตองลง อันนี้แล้วแต่ขนาดที่ท่านจะเลือกใช้ วันนี้เราสอนวิธีการพับกระทงสี่มุมจากใบตองอีกแบบหนึ่งให้ท่านผู้ชมดูนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดติดตามหรือกดแชร์ส่งต่อกันนะคะ พบกับวิธีการทำกระทงใบตองกับเราในครั้งต่อไปค่ะ